เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมช่วงหลังๆ มานี้ เราถึงเห็นข่าวความขัดแย้งในห้องเรียนบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเนี่ย บทบาทของครูเองก็กำลังถูกท้าทายแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า พายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวในห้องเรียนยุคใหม่เนี่ย หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ คำถามบนสไลด์นี้อาจจะฟังดูแรงนะครับ แต่ว่ามันคือสิ่งที่หลายคนกำลังคิดอยู่ในใจ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย บางคนอาจจะคิดว่าปัญหามันมาจากฝั่งครู บางคนก็อาจจะมองว่ามาจากฝั่งเด็ก แต่จริงๆ แล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลยครับ เอาละครับในส่วนแรกนี้เราจะมาสำรวจสิ่งที่เรียกว่าพายุในห้องเรียนยุคใหม่กันก่อน คือปัญหาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน คือครูกับนักเรียนนะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของวิกฤตที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม และเทคโนโลยีที่มันถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง และเพื่อให้เราเข้าใจวิกฤตนี้แบบถึงแก่นเลยนะฮะ เราต้องตอบคำถามสำคัญข้อนี้ให้ได้ก่อน นั่นก็คือทำไมครูถึงหมดไฟ ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแรงกดดันต่างๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ครูจำนวนมากรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็หมดพลังในการทำงานไปเลยครับ สาเหตุแรกสุดเลยนะครับ คือมันเหมือนการปะทะกันของโลกสองใบเลย โลกของครูที่อาจจะเติบโตมากับความเชื่อที่ว่าผู้ใหญ่พูดเด็กต้องฟัง กับโลกของเด็ก Gen Z และ Gen Alpha ที่ถูกสอนให้ตั้งคำถามตลอดว่า แล้วทำไมหนูต้องฟังล่ะ ซึ่งความแตกต่างทางความคิดนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่เข้าใจกันในห้องเรียน อ่ะ ลองดูการเปรียบเทียบบนสไลด์นี้สิครับ มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลย จะเห็นว่านิยามของคำว่าความเคารพเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว จากฝั่งซ้ายที่มองว่าความเคารพมันมาพร้อมกับตำแหน่ง มาสู่ฝั่งขวาที่เด็กรุ่นใหม่มองว่าความเคารพต้องสร้างขึ้นมา จากความสามารถและการรับฟัง ซึ่งช่องว่างตรงนี้แหละครับที่อาจจะทำให้ครูรู้สึกว่าเด็กไม่ให้เกียรติ ความท้าทายต่อมาคือสิ่งที่เรียกว่าสงครามแย่งชิงความสนใจครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่คุณครูกำลังสอนบทเรียนที่ยาว ห้าสิบ นาที ที่ต้องใช้สมาธิมากๆ เหมือนในห้องเรียนทางขวามือเนี่ย ในมือของเด็กๆ กลับมีโทรศัพท์ซึ่งมีแอปอย่าง TikTok หรือ Shorts ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นสมองทุกๆ สิบห้า วินาที มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่การนั่งเรียนนิ่งๆ จะกลายเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วภาระของครูมันก็ไม่ได้มีแค่งานสอนอย่างเดียวนะครับ อย่างที่เราเห็นในลิสต์นี้เลย บทบาทของครูขยายไปไกลกว่านั้นมาก ไหนจะต้องรับมือกับเด็กที่ใช้ เอ ไอ ทำการบ้าน ต้องแก้ปัญหา cyberbullying ต้องเป็นเหมือนนักจิตวิทยาจำเป็น แล้วทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางกองงานเอกสารที่ไม่ได้ลดลงเลย โอ้โห มันคือภาระที่หนักอึ้งจริง ๆ ดังนั้นนะครับจุดที่สำคัญที่สุดของปัญหานี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี แต่คือคำนี้ครับ ภาวะครูหมดไฟ มันคืออาการของความเหนื่อยล้าจากการที่ต้องแบกรับความคาดหวังที่มันสูงมากๆ จากทุกทิศทุกทางเลย
จากปัญหาทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันนำเรามาสู่คำถามที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในยุคนี้เลย ซึ่งอาจจะฟังดูรุนแรงนิดหนึ่งนะฮะ แต่เราต้องถามครับว่า ในโลกที่ความรู้มันหาได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว ครูยังจำเป็นอยู่จริง ๆ หรือ
ลองนึกดูเล่น ๆ สิครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าสงครามโลกครั้งที่ สอง เกิดขึ้นเมื่อไหร่ การถาม เอ ไอ อาจจะได้คำตอบที่เร็วกว่า และก็แม่นยำกว่าการถามครูด้วยซ้ำ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้ว คุณค่าที่แท้จริงของครูจะอยู่ที่ตรงไหนกันละ
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับคำตอบของคำถามเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามคำว่าการศึกษาว่าอะไร ถ้าการศึกษาเป็นแค่การรับข้อมูล อืม ครูอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ แต่ถ้าการศึกษาคือการสร้างมนุษย์หนึ่งคนให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ โอ้โห ทีนี้แหละ ครูจะกลายเป็นคนสำคัญแบบสุดๆ ไปเลย และในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วบทบาทของครูไม่ได้หายไปไหนเลยนะฮะ แต่กำลังจะถูกนิยามใหม่ ให้สำคัญแล้วก็ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ผ่าน สาม บทบาทหลักที่ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีไหนๆก็ไม่สามารถทำแทนได้เลย
และนี่ก็คือ สาม บทบาทใหม่ที่เป็นหัวใจของครูในยุคดิจิตอลครับ ตั้งแต่การเป็นผู้คัดสรรและตัวกรองเชิงวิพากษ์ วิศวกรทางอารมณ์ ไปจนถึงผู้อำนวยการเรียนรู้ ซึ่งจะเห็นว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เน้นที่การให้ข้อมูลเลย แต่เน้นไปที่ทักษะความเป็นมนุษย์ล้วนๆ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ
บทบาทแรกคือการเป็นเหมือนเข็มทิศท่ามกลางมหาสมุทรข้อมูลเลยครับ ลองคิดดูนะครับ เอ ไอ อาจจะให้คำตอบที่ถูกต้องได้ แต่ เอ ไอ สอนให้เด็กตั้งคำถามที่ฉลาดไม่ได้ ครูนี่แหละครับ คือคนที่จะสอนให้เด็กคิดเป็น สอนให้แยกแยะข่าวจริงข่าวปลอม ซึ่งอันเนี้ยเป็นทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้
ต่อมาคือบทบาทที่ เอ ไอ ไม่มีทางทำได้เด็ดขาด นั่นก็คือการเป็นวิศวกรทางอารมณ์ครับ เพราะว่า เอ ไอ ไม่มีหัวใจ มันปลอบใจเวลาเด็กล้มเหลวไม่ได้ มันสร้างความเชื่อมั่น หรือเป็นต้นแบบด้านคุณธรรมให้เด็กก็ไม่ได้ นี่คือพื้นที่ของมนุษย์โดยแท้จริงเลยครับ
และบทบาทสุดท้ายคือการเปลี่ยนจาก Sage on the stage หรือผู้บรรยายหน้าชั้นเรียน มาเป็น Guide on the side หรือก็คือผู้อำนวยการเรียนรู้นั่นเองครับ บทบาทนี้คือการเปลี่ยนห้องเรียน จากการที่เด็กต้องมานั่งฟังเฉยๆ ให้กลายเป็นพื้นที่ที่เด็กได้ลงมือทำจริง ได้แก้ปัญหาร่วมกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ๆ
ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ ถึงความแตกต่างระหว่างโลกที่ไม่มีครูทางฝั่งซ้าย กับโลกที่มีครูยุคใหม่ทางฝั่งขวา จะเห็นเลยว่าเราเปลี่ยนจากการได้แค่ความรู้ มาเป็นการได้ทักษะชีวิต เปลี่ยนจากการเรียนคนเดียวมาเป็นการเรียนรู้ผ่านสังคม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนจากการไม่มีที่พึ่ง มาเป็นการมีแรงบันดาลใจอยู่ข้างๆตัว
เอาละครับ เมื่อเข้าใจบทบาทใหม่แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วครูจะทำยังไงให้สามารถอยู่รอดแล้วก็มีความสุขในยุคนี้ได้ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมกันครับ
และนี่คือ สี่ กลยุทธ์เพื่อความสุขที่เน้นการทำงานอย่างฉลาด ไม่ใช่แค่ทำงานหนักขึ้นนะครับ ข้อแรกคือการปรับวิธีคิดของเราเอง ข้อ สอง คือการใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ให้มาเป็นผู้ช่วย ข้อ สาม ที่สำคัญมากๆมากๆเลย คือการขีดเส้นแบ่งเวลาทำงานให้ชัดเจน และสุดท้ายคือการสร้างเครือข่ายกัลยาณมิตร เพื่อช่วยเหลือกันและกันครับ
ตารางนี้เป็นเหมือน checklist ง่ายๆ ให้คุณครูได้ลองทบทวนตัวเองดูเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายสิ่งที่ควรหยุด เช่น การพยายามควบคุมเด็กทุกอย่าง หรือการเอางานกลับไปทำที่บ้านทุกคืน แล้วลองดูฝั่งขวา สิ่งที่ควรเริ่ม เช่น การให้เกียรติความหลากหลายของเด็ก หรือการใช้ เอ ไอ มาช่วยทุ่นแรง มันคือการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ นะครับที่จะช่วยให้การเป็นครูมีความสุขขึ้นได้จริง ๆ
และท้ายที่สุดข้อคิดที่สำคัญที่สุดอาจจะสรุปได้ด้วยประโยคบนสไลด์นี้เลยครับ ความสุขของครูคือต้นทุนของความสุขของเด็ก มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะฮะ แต่มันเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ของห้องเรียนที่มีคุณภาพ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูมีความสุข พลังงานบวกนั้นจะส่งต่อไปยังนักเรียน แล้วก็สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความไว้วางใจ
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้พวกเราทุกคนได้กลับไปคิดต่อครับ เพราะการสนับสนุนครูไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งสังคมเลย ว่าเราจะร่วมลงทุนในความสุขของครู เพื่ออนาคตของเด็กๆ และสังคมของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไร ขอบคุณครับ